แรงมากเลยดิ
วันนี้ผมกับเพื่อนๆมากางเต็นท์ที่เจ็ดคตโป่งก้อนเส้าสระบุรีนะครับ วันนี้ผมมาวันศุกร์นะครับ ก็เลยคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับเดี๋ยวขออนุญาตรีบกางเต็นท์ก่อนครับวันนี้ผมเอาเต็นท์ JC House นะครับมาเปิดซิงครับเพื่อนๆ แล้วก็ซึ่งเป็นเต็นท์ลมนะครับถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนดูด้วยครับว่าวิธีการกางเต็นท์ลมของ JC House เนี่ยมันเป็นอย่างไรนะครับอันดับแรกก็ คลายเต็นท์ออกมานะครับแล้วก็หาจุดต่อลมนะครับเอาไว้มุมด้านหน้านะครับ อ้อลืมบอกไปนะครับก่อนที่จะสูบลมนะครับแนะนำให้ตอกสมอบกสัก2จุดก่อนนะครับเพราะว่าบางทีถ้าลมแรงแล้วเต็นท์อาจจะปลิวได้นะครับ รอบนี้ผมใช้เครื่องสูบลมอัตโนมัตินะครับผมจะตั้งไปที่4 บาร์นะครับเพื่อนๆมันจะพอดีกันเลยครับ พอลมเข้าไปได้สักพักหนึ่งนะครับ เราก็ช่วยขยับเต็นท์นะครับ เพื่อสะดวกนะครับมันจะได้กางได้เร็วขึ้นนะครับและอย่างคือท่อจะได้ไม่พับนะครับ แป๊บเดียวเองครับ ประมาณ น่าจะประมาณ 4-5 นาทีนะครับ ตึงแล้วก็ ปั๊มลมเนี่ยเขาจะหยุดแบบอัตโนมัติเองนะครับ เครื่องสูบลม ที่ผมใช้อยู่นี้นะครับมีทั้งสูบลมเข้าแล้วก็สูบลมออกได้ด้วยนะครับเต็นท์ JC House นะครับห้องเสริมเนี่ยมันจะมีท่อเหล็กและก็ท่อลมปกติท่อเหล็กเขาจะแถมมาให้อยู่แล้วนะครับส่วนท่อลมนี้นะครับจะต้องซื้อเพิ่มนะครับ แต่วันนี้ผมก็จะกางให้ดูแบบท่อเหล็กและก็ท่อลมให้ดูเลยนะครับ
เสียบซิปด้านนี้นะด้านเดียวกับ ที่ปั๊มลม ซิป ต่อด้านนี้ สูบเสาลมครับ
อันนี้ผมกางเสาเหล็กให้ดูด้วยนะครับแล้วก็ตอนนี้สูบลมเสาลมอยู่นะครับเดี๋ยวพอเติมลมเสร็จนะครับก็จะเอาเสาเหล็กออกนะครับ ผมตั้งเครื่องสูบลมไว้4 บาร์เหมือนกันครับ ตอกสมอบกใส่ห่วงไปพร้อมกับเต็นท์เลยก็ได้ครับ บรรยากาศภายในเต็นท์ครับผมยังใช้เตียงเบดเวย์5 ฟุตอยู่นะครับก็ยังมีพื้นที่เหลือนะครับ วันนี้มากางกัน2เต็นท์ครับเต็นท์ JC House เหมือนกันครับผมนิดพี่หนุ่ยพี่ออนครับนี่ครับ ถือว่า JC House เป็นเต็นท์ที่สำหรับผมนะโอเคเลยนะนี่ครับ เราไม่ต้องกาง tarp เลยครับเพื่อนๆนี่ครับ แล้วก็ พื้นที่ใช้สอยโอเคเลยครับ วันนี้แม่บ้านหุงข้าวครับ ทำต้มยำปลานิลครับเพื่อนๆวันนี้พี่หนุ่ยกับเอ็มออนเอาข้าวเหนียวไก่ย่างมาครับ อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ อากาศหนาวครับ อุณหภูมิประมาณ 19 องศาครับแถมมีลมแรงด้วยครับเพื่อนๆเมื่อวานผมเอา rain cover ครอบเต็นท์อีกรอบหนึ่งครับ ตี 4ครับต้องออกมาเอาออกครับเต็นท์มันกระพือครับสะดุ้งตื่นครับ ลมแรงมากเลยครับเมื่อคืนโอ้โหตอนนี้ก็ยังแรงอยู่ครับ
อรุณสวัสดิ์ยามเช้าเพื่อน หนาวเลย เช้านี้ ประมาณ 19 องศาหนาวมาก ผมว่า 18-19 องศานะแต่มีลมด้วยครับ เมื่อคืนลมตั้งแต่ตอนประมาณ 5 ทุ่มกว่าครับ มาเป็นลูกๆครับโอ้โหแรงมากครับ ผมมานี่วันศุกร์นะเช้านี้วันเสาร์ ก็เลยคนยังไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ แต่คิดว่าวันเสาร์นี้น่าจะมีคนมา ผมมาค่อนข้างเยอะนะ แต่ว่า วันพฤหัสนะมีน้องๆที่มากันนะ แล้วก็เจ้าหน้าที่บอกว่า ลม แรงมาก บางเต็นท์นี่คือนอนแทบไม่ได้เลย
ขออนุญาตดริปกาแฟยามเช้าก่อนครับ
กาแฟยามเช้าของเพื่อนๆ ชื่นใจ ร้อน เช้าๆนะกาแฟเข้มๆสักแก้วนะโอ้โหสดชื่น ช่วงนี้เจ็ดคตโป่งก้อนเส้านะครับลมค่อนข้างแรงนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะมาช่วงนี้นะครับแนะนำให้เตรียมสมอบกยาวๆหน่อยนะครับ แล้วก็เสื้อหนาวด้วยนะครับ เนี่ยเพื่อนๆดูดิ เนี่ยดูดิ นี่ ลมเสียงลมดิก็คือ ดูดิ ดูดิ ดูดิกระพือ วันนี้ถือโอกาสมารีวิวเต็นท์ด้วยครับ ของ JC House เต็นท์ลมครับ ตัวใหม่นะครับตัวนี้อัปเกรดนะครับ แล้วก็ด้านเนี้ยปกติแล้วเนี่ย น้องจะเป็นตัวเต็นท์ตัวเนี้ยจะเป็นเต็นท์เสาลมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ด้านนอกอ่ะ มันมีทั้ง เสาลมแล้วก็เสาเหล็กนะครับแต่ของผมเนี่ยจะเป็นรุ่นเสาลมนะครับด้านนอก ค่อนข้างแข็งแรงแล้วเมื่อคืนลมแรงก็ถือว่าเอาอยู่นะ ถือว่าเอาอยู่เลยทีเดียว นะครับ ลมแรงมากเลยครับก็เลย แดดมาด้านนี้ก็เลยเอาผ้า ปิดด้านหน้าไว้ก่อนครับ ขึ้นเสากลางไว้ได้ครับกระพือ ลมแรงมากเลยเพื่อนดูสิ ดูสิ ลมแรงมากเลยครับ ข้าวครับ ลมแรงมากเลย ต้องเอา tarp แดดมันเข้าหน้าเต็นท์ครับก็เลยเอา tarp กาง ปิดแบบนี้เลย แล้วลมอุกอุกอุกเลย ดูดิ ไม่ต้องใช้พัดลมเลย อากาศโอเคโอกาสดีครับแต่ว่าลมมันแรงมากครับ ฉะนั้นถ้าเกิดใครจะมาก็ขอ เอาสมอบกยาวๆแล้วก็ดีๆหน่อยนะ ไม่งั้นเดี๋ยวเอาไม่อยู่ สุดยอดเลยเจ็ดคตเนี่ย ลมแรงมากเลยครับดูดิ ดูดิ
เดี๋ยวสักพักผมว่าคนหน้ากำลังจะเริ่มมาครับ ที่นี่ลมมาเป็นลูกๆครับเพื่อนๆ
อากาศดีมากเลยช่วงนี้เจ็ดคต ลมแรง เมื่อคืน19องศา ออกมานอกเต็นท์หนาวเลย ช่วงนี้ใครจะมาอย่าลืมซื้อกันหนาวนะ แต่ลมแรงมากครับ ใครจะมาช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มหน้าหนาวนี่ต้องมาไวหน่อยนะช่วงนี้คนมากางเต็นท์เยอะครับ ดูสิ ดีเมื่อวานผมมาตั้งแต่วันศุกร์ ยังอยู่กันอีกคืนหนึ่งวันเสาร์ดูสิ ลมแรงมากเลย พัดลมไม่ต้องใช้ เย็นสบาย เดี๋ยววันนี้ ดูถ้ามีเวลาจะไปเดินรอบ เนี่ย รอบเนี่ย เห็นเพื่อนบอกว่ามีทางเส้นทางเดิน เดี๋ยวพิสูจน์กัน วันนี้ผมเอาเต็นท์ JC House เนี่ย มา ขึ้นบ้านใหม่ ก็กำลังเทสเป็นเต็นท์ลมนะ เต็นท์ด้านตัวเต็นท์หลักเลยเนี่ยเป็นเต็นท์ลม ส่วนด้านหน้าที่เป็นห้องเสริมน่ะมีทั้ง เต็นท์เป็นเหล็กแล้วก็เป็นเต็นท์ลมนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ก็คือส่วนของพี่หนุ่ยสีออกครีมๆนั้นนะเป็นด้านหน้าเป็นเสาเหล็กส่วนของผมด้านหน้าจะเป็น เสาลม ด้านห้องเสริมจะเป็นเสาลมนะครับ แต่เสาใหญ่มาก เมื่อคืนโอเคนะ คือผมตอนแรกผมกาง ออนนิ่ง ที่บนอยู่บนเต็นท์น่ะคุมอีกทีนึงอ่ะมันกระพือ แนะนำให้เอาออกดีกว่าถ้าช่วงหน้าหนาวนะ ฝนไม่ตกเอาออกดีกว่านะครับแล้วก็จะนิ่งหลับสบายเลย นะครับ ถือว่าโอเคนะผ่านเต็นท์นี้ใช้ได้ ผมขึงแบบนี้นะครับเนี่ยขึงแบบเนี้ย ค่อนข้างโอเคอยู่นะ แต่ทับด้านหน้านี่ จะบอกว่าไงดีลมมันแรงก็เลยไม่ขึ้นเสากลาง นะครับ ลมแรงมากเลยครับ ดูดิ แรงมากเลย10 โมงกว่าแล้วดูสิลมยังแรงเลย ผมต้องเอา เดี๋ยวเย็นๆไปจะออก เนี่ย ช่วงด้านหน้าเนี่ยเย็นๆจะออกเพราะว่า ไม่งั้นมันกระพือเดี๋ยวนอนไม่หลับ แต่ยอมรับว่าช่วงนี้เจ็ดคตลมแรงจริงครับ เดี๋ยวกลางวัน ทานข้าวเสร็จแล้วหากิจกรรมทำ น่าจะไปเดินชมธรรมชาติ แรงมากเลยดิ แกงส้มชะอม
ร้านเจนิด
กุ้ง อาย โอ้แจ่มเลย
น่ากินมาก
มีร้านชาชักกาแฟโรตีบริการครับ ห้องน้ำสะอาดครับ
ถ้าจะไปน้ำตกเจ็ดคตต่อไปด้านนี้ วันนี้คนมากางค่อนข้างเยอะแล้วครับ วันนี้ มีคนมากางเยอะเหมือนกันนะเนี่ย ช่วงเริ่มเข้าหน้าหนาวแล้ว เมื่อคืนลมแรงมากครับ ผมว่าเย็นนี้น่าจะมีมาเติมอีกเยอะครับ อากาศดีมาก อากาศเย็นสบายเลย นี่ก็ตอนนี้บ่าย 2 โมงกว่า อากาศยังแบบดูสิ ลมปุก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 เลยครับเนี่ย เย็นสบายดีจังเลยครับ ที่นี่บรรยากาศดีมากครับ ธรรมชาติค่อนข้างสมบูรณ์มากเลยครับ เขียวชอุ่มอุดมสมบูรณ์ครับ ปกติก็ไม่ค่อยได้เดินมาแถวนี้แหละครับ เนี่ย อันนี้ทางไปน้ำตกเจ็ดคต เดี๋ยวเราเดินไปดูทางนู้นหน่อย
ถ้าใครจะเดินเข้ามาแนะนำให้ติดต่อเจ้าหน้าที่ก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยครับ พอเดินมาถึงตรงนี้ก็จะมีป้ายบอกนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เข้าไปนะครับ แค่มาถ่ายให้ดูเฉยๆครับ
ทานข้าวกันครับ คืนที่2ครับ วันนี้มีมากางเต็นท์เยอะเลยครับ คืนที่2ครับ คืนนี้มีคนมากางเต็นท์เพียบเลย อากาศดีครับ นี่ครับ เพียบเลยครับ ค่ำคืนนี้จะเป็นยังไงจะโดน ลมจะ แรงขนาดไหน เดี๋ยวคืนนี้รู้กันครับ คนเยอะมาก
ที่เจ็ดคตก็จะมีร้านค้าให้บริการนะครับ ขาดเหลืออะไรก็มาซื้อได้
ฝนตกมานั่ง มองดูดาวกับพี่หนุ่ย อรุณสวัสดิ์ยามเช้าของวันที่2ครับ ใช้พลาสติกปิด ด้านหน้าด้านนี้นะครับ เมื่อคืน ลมนิ่งดีจังเลยครับ ไม่มีเสียงเลยครับ หลับสบายเลย เต็นท์ JC House อันนี้ถือว่าใช้ได้เลยครับ ลมแรงๆก็เอาอยู่ครับ นี่ครับ แต่ว่าต้องปิดตัวนี้ด้วยนะ ตัวพลาสติกเนี่ย ช่วยได้เยอะเลยครับ กันลมกันฝนดีมากครับ วันนี้เช้าวันอาทิตย์ครับ คนมากางเต็นท์เยอะมากเลยครับมาตั้งแต่วันเสาร์ครับ ช่วงนี้เป็นช่วง เริ่มหน้าหนาวด้วยครับอากาศดีครับ เมื่อคืน ถือว่าลมไม่แรงนะ อุณหภูมิต่ำสุดวันนี้20องศาครับ ถือว่าโอเคอยู่ อากาศเย็นสบายครับลมมาเป็นพักๆครับ แต่เมื่อคืนผมหลับสนิทเลย โชคดีที่เมื่อคืนลมไม่ค่อยมี มีบ้างแต่เห็นว่ามาช่วงประมาณตี 3ครับ มาเป็นลูกๆแต่ว่า น้อยกว่าเมื่อวานหน่อยหนึ่ง ถือว่าโอเคครับ ขนาดตอนช่วงนี้แดดออกลมเริ่มมาแล้วครับ อากาศเย็นสบายเลย เย็นสบาย มาตั้งแต่วันศุกร์ เสาร์วันนี้วันอาทิตย์ ถือว่าโอกาสดีครับที่นี่ ช่วงนี้เป็นช่วงเริ่มหน้าหนาวเนาะ อากาศดีมากครับ ใครจะมาช่วงนี้ก็เตรียมสมอบก ยาวๆหน่อย เตรียมเสื้อกันหนาวนิดนึงก็ยังดี กันไว้ก่อน เพราะว่าที่เนี่ยเจ็ดคตเนี่ย ลมมันมาเป็นพักๆเอาแน่นอนไม่ได้หรอก บมันจะมามันมาเลยนะ มาบางทีก็ หมุน เดี๋ยว ถ้าไม่ทันได้เตรียมตัวเดี๋ยวเสร็จ ช่วงนี้ก็จะมีคนออกกำลังกายกันครับ ก็ถือว่าโอเค ฝากเพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ ด้านใน ด้านนี้เขาก็กางกันได้นะเนี่ย ด้านในก็กางกันได้ มีเพียบเลย กาแฟยามเช้าครับ ร้อน อร่อยเหมือนเดิม ชื่นใจ โชคดีอ่ะเมื่อคืนลมไม่ค่อยแรงเท่าไหร่ ถือว่า หลับสบาย วันนี้มาเจ็ดคตจริงๆคือตั้งใจมา รีวิวเต็นท์ JC House นะครับ ซึ่งจะจัดมาครับ ซึ่งจริงๆแล้วเต็นท์ด้านในเนี่ยจะเป็นเต็นท์ลมนะท่อลมนะครับ แล้วก็ส่วนห้องเสริมเนี่ย มันมีทั้งท่อเหล็กและท่อลมแต่ของผมอ่ะก็คือ มีครบเลยนะครับ ท่อลมค่อนข้างใหญ่มาก จริงๆนะก็คือถ้าเป็นไปได้นะอยากให้ถ้าเกิดใครอยากจะซื้อนะแนะนำก็คือ เป็นท่อลมจะดีกว่า เพราะว่า เวลาเรากางแล้วเนี่ย เวลามันเจอปัญหาเรื่องลมพัดแรงๆมาเอาอยู่ครับ ถือว่าเอาอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเวลาเรากางคือไอตัวเทอร์เลสด้านบนน่ะ ไม่ต้องไปซื้อเพิ่มนะ ที่จะต้องคุมหลังคาอีกทีไม่ต้องเอาแค่ตรงนี้พอ แต่ถ้าเกิดว่าหน้าฝนจริงๆถ้าอยากจะคลุมค่อยคลุมอีกทีหนึ่งแต่เป็นหน้าหนาว หรือว่าหน้าร้อนเนี่ยไม่ต้อง เพราะว่าถ้าเกิดลมแรงๆแล้วเนี่ย ผ้าใบเต็นท์น่ะ มันจะกระพือ ถ้าเป็นถ้าเกิดเราเอามากางเพิ่มมากางเพิ่มนะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เอาเฉพาะที่เขามีมาพอเอาอยู่ครับถือว่าเอาอยู่ ผ้าค่อนข้างดีผ้าเนี่ยครับ <coughs> ดีเลย ใช้ได้เลยเนี่ยผ้าเต็นท์เนี่ยดีมาก ใช้ได้ แล้วก็ เนี่ยครับ พลาสติกด้านหน้าเนี่ย ต้องปิดนะกลางคืนต้องปิดเพราะว่าช่วยได้เยอะเลย ช่วยได้เยอะมากเลยครับ กันลมกันฝน กันหนาวดีเลยนะครับแนะนำ แล้วก็ เต็นท์ ในแอเรียพื้นที่ของเต็นท์เนี่ยที่เรานอนอยู่เนี่ย 6.3 ตารางเมตรเนี่ย เหมาะใส่เตียงเบดเบ้5ฟุตได้สบายมาก นะครับยังมีที่เหลือเนี่ยยังมีที่เหลือส่วนด้านเนี่ย คือเตียงแค่ช่วงจากตรงนู้นน่ะถึงแค่ตรงนี้แล้วจากตรงเนี้ยถึงตรงเนี้ยเนี่ย ที่ว่าง เราสามารถวางสัมภาระหรือ อาจจะเอาเก้าอี้แบบ ที่เป็นพื้น ที่ไม่เป็นพื้นทิ่มเต็นท์นะเอาไปวางได้ เป็นแบบนี้ครับนี่ครับ นี่ คือขาเนี่ยขาจะเป็นแบบนี้เนี่ยขาเนี่ย มันจะไม่ทิ่มพื้นนะครับ มันคือจะเป็นลักษณะคือ มันเป็นแบบยาวๆนะ จะได้ไม่ทิ่มพื้นเต็นท์ เพราะปกติแล้วเนี่ยเวลาผมมากางเต็นท์เนี่ยแม่บ้านจะมีผ้าปูรองเต็นท์อีกชั้นหนึ่งเพื่อ save พื้นเต็นท์ แล้วถ้าเกิดเราจะเอาเก้าอี้เกิดช่วงหน้าหนาวหน้าฝนอะไรเงี้ย เราเอาเก้าอี้แบบเนี้ยเข้าไปข้างในได้ ก็ถือว่าโอเคนะครับถือว่าโอเคเลย ส่วนสมอบกที่เขาให้มาก็ถือว่าเอาอยู่นะ เอา ถ้าลงแรงก็ถือว่าเอาอยู่ แต่จริงๆแล้วสำหรับผมเองอ่ะผมมีสมอบก 30-40 เซนอยู่แล้วไง เพราะนั้นน่ะไปกลางที่ไหนก็เอาอยู่ครับ โดยรวม ใช้ได้เลย กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ ขอบคุณครับ เตรียมตัวเก็บเต็นท์ครับ
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราจะกางเต็นท์เสริมนะครับโดยใช้ท่อลมนะครับแนะนำให้ต่อซิปกับผ้าเต็นท์ก่อนแล้วก็สูบลมท่อลมนะครับ แล้วก็ขึงได้เลยนะครับจะสะดวกสบายง่ายกว่าครับ ส่วนท่อลมนี้นะครับสำหรับผมเองผมคิดว่าสามารถสลับด้านได้นะครับ มันใช้ได้เหมือนกันครับ ส่วนวิธีการเก็บก็แค่ปล่อยลมตรงนี้เองครับ
นี้ดูดเอาลมออกนะครับ หมอบอกควรจะคาไว้ก่อนเก็บเต็นท์ไว้อันหนึ่งนะครับกันปลิวครับ
ค่อยๆปล่อยลมตรงนี้ครับ
วิธีการเดินลม แบนละ เก็บเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
ขยะรบกวนมาทิ้งตรงห้องน้ำนี้นะครับ
เก็บเต็นท์เสร็จแล้วก็อย่าลืมนะ เอาขยะไปทิ้งตรงนู้นด้วยนู่น แล้วที่เนี่ยเขาจะมีแม่บ้าน ทำความสะอาดห้องน้ำแยกหญิงชาย สะอาดครับ นี่ถ้าเกิดใครจะเดินป่าต้องติดต่อเจ้าหน้าที่นะครับ ให้เจ้าหน้าที่นำพาไปนะครับ